ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการ แชร์ลิงก์นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับ อันนี้ก็เห็นสัญลักษณ์ YouTube แล้วนะครับ ตรงแถบด้านล่างนะครับ โลโก้สีแดงนะครับ ครับพอเข้า YouTube เรียบร้อยนะครับ ก็มาตรงที่มุมขวานะครับ ที่เป็นรูปของตัวเรานะครับ ครับเข้าไปกดที่ช่องของคุณนะครับ ครับกดช่องของคุณนะครับ เราก็จะเห็นโปรไฟล์ YouTube ของเรานะครับ ก็แล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ มีรายละเอียดให้เห็นนะครับ และเข้าไปกดตรงท้ายสาระบันเทิงที่เป็นลูกศรนะครับ ครับพอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็ด้านบนนะครับเป็นคำอนุบายเกี่ยวกับช่องของเราที่จะทำอะไรนะครับ แล้วก็มาดูตรง ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตรงลูกโลกนะครับที่เป็นสัญลักษณ์อักษรสีน้ำเงินนะครับ นี่แหละครับคือลิงก์ของเรานะครับ กดแชร์ได้เลยนะครับ กดตรงสีน้ำเงินนะครับ ครับพอกดแชร์นะครับ ผมก็จะกดไปที่แชร์ไปทางไลน์นะครับ นะครับ ไปที่นนไตยงนะครับ เลือกนนไตยงนะครับ คลิกเลยนะครับ เนี่ยครับก็ไปที่นนไตยงเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวหรือว่าเพื่อนๆนะครับ จะแชร์ไปช่องทางไหนก็ได้นะครับ เช่นฟีดข่าวกลุ่มของคุณ แล้วก็ LINE นะครับ Message อีเมล แชร์ได้หมดนะครับ ลองดูครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ